ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ ห้าสิบ บาท ใบชะพลู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดงวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกพริกหวานเหลืองวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมถั่วลันเตาหวานวันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมลูกน้ำเต้าวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกรัมดอกแค วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมกรัมฟักอ่อนวันนี้เจ็ดบาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัมมะระขี้นกวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมมะระจีนวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดคั่ววันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสะดิ้งวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศท้อแดงวันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอลแลนด์วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้สองร้อยแปดสิบบาทต่อมัดดอกสลิดวันนี้สามร้อยบาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมยอดผักปลังวันนี้เจ็ดบาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ สองบาทสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ สามบาทสามสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ สี่บาทสิบสตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคละขนาด วันนี้ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานไม่ปอกเปลือกเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานปอกเปลือกเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ วันนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ